สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ วันนี้เราเข้าสู่ช่วงข่าวเก็บตกบุกนาดงดอกกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวไปฟังข่าวสั้นๆ มาจากภาพในคลิป เอาเริ่มกันจากข่าวแรกนะคะ ข่าวแรกจัดให้เต็มๆค่ะ อีนางดงเห็ดสด นางคนนี้ตั้งแต่พวก FC รู้ตัวว่าที่ทนายตั้มเทไอ้พวย เพราะต้นเหตุมาจาก อีนี่อวดอ้าง อีนี่ปากมาก อีนี่ เอาความดีเข้าตัวเอง คนก็เลยเริ่มเกลียดขี้หน้า แล้วสิ่งที่อีนี่พูดก็ไม่ค่อยมีใครสนใจแล้ว เพราะว่าเขารู้ว่ามันมั่วไม่มีข้อมูลไม่รู้จริง มานั่งพูดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องงี่เง่ามาก แล้วยิ่งพูดยิ่งทำให้ลุงเสียหาย คนก็เลยเกลียดขี้หน้ามัน เกลียดขนาดที่ว่าคนคนนี้ งานบวงสรวงไอจิตหงุดหงูไม่กล้าไปเหยียบนาดงดอก กลัวถูกดักตบ กลัวโดนด่า และตอนนี้ฝังตัวอยู่ที่บ้านที่เมืองเลยอยู่ประเทศไทยอยู่มาหลายเดือนแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนแม่ผัวเฉดหัวออกจากบ้านหรือเปล่า เพราะนางคนนี้ลับหลังด่าแม่ผัวยับค่ะ ไปไหนก็นินทาแม่ผัว ต่อหน้าทำเป็นรักแม่ผัวมาก แต่ลับหลังด่ายับ แล้วพยายามที่จะให้ผัวเนี่ยไปซื้อบ้านหลังใหม่อวดหลายทีแล้วว่าไปดูบ้านจะซื้ออย่างนู้นอย่างนี้ ในที่สุดก็ไม่มีปัญญาสักทีหนึ่งในอวดรวยจังเลยไหนผัวเป็นเจ้าของบริษัทอวดรวยมาก รวยขนาดนั้นต้องไปอาศัยแม่ผัวอยู่ทำไม ไปอยู่ให้เขาโขกสับทำไมล่ะ ไปอยู่ให้นินทาแม่ผัวทำไมล่ะ นี่ลบคลิปออกไปหมดแล้วใช่ไหมไอ้คลิปที่ด่าแม่ผัวน่ะ แต่ก็โทษนะกูดูดไปหมดแล้วอีนาง <laughs> ถ้ายังไม่หยุด โหนกระแสทนายตั้มเอาทนายตั้มเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอีก ทั้งๆที่ยิ่งพูดยิ่งทำให้ตัวเองเสียหาย ยิ่งทำให้ไอ้พวยเสียหาย ยิ่งทำให้คนมองเห็นว่าที่ทนายตั้มทนอยู่กับไอ้พวยไม่ได้ ที่ไอ้พวยมันเข้าใจผิดทนายตั้มผิด เป็นเพราะปากของอีนางคนนี้นี่เอง อีนางเห็ดสดนี่เองค่ะ ถ้ายังไม่หยุดพูดถึงทนายตั้มกูก็จะไม่หยุดจิกหัวมึง อีเห็ดสด คลิปนี้ดิฉันเอามาให้ดูขำๆเป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากงานเลี้ยงดินเนอร์ใต้แสงเทียนวาเลนไทน์นะคะ ก็เช้าวันที่ 15 พวกทัวร์ก็กลับมาไหว้ขอพรอะไรกัน มาจ่ายเงินอีก แล้วก็มีการส่งทัวร์กลับ ดูความรักความอะไรที่เขามีให้กันสิคะ ยืนส่งทัวร์ไปกินขนมไป สันดานแบบนี้ไม่มีที่ไหนหรอกค่ะ มีแต่ในนาดงดอก สันดานแบบนี้ ไม่มีใครทำได้นอกจาก อีกี่สันคนนี้คนเดียวจริงๆ นี่แหละค่ะ ความสะทุนความต่ำความที่ไม่เห็นหัวใครของมัน ขนาดทัวร์พวกนั้นเนี่ยนะ เขามาเขาจ่ายเงินมาเอาเงินมาให้มึงไอ้เงินค่าอาหารที่กินกันทั้งนาวันนั้นเย็นนั้นเนี่ยก็เป็นเงินที่มาจากทัวร์พวกนี้เป็นคนจ่าย ยืนส่งเขายังไม่ให้เกียรติเขาเลย พูดไปกินไป ดูมันดิ นี่แหละค่ะสันดานแบบนี้ถึงได้ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็ก ข่าวถัดมา อีกี่สันก็มานั่งกินอีกเหมือนกันค่ะ ก็มีการกินอาหารเช้าโดย ครัวกลางจัดมาให้ถ้าจะดูให้ดีๆก็จะเห็นว่าเป็นของที่เหลือจากเมื่อคืนซึ่งไม่รู้ว่าไอตอนเอาไปเสิร์ฟแอบตักไว้ส่วนหนึ่งหรือเปล่าพวกที่มาทัวร์ถึงได้บ่นว่าอาหารไม่พอกินพอแอบตักไว้กินกันเอง อีกเนี่ยแหละ ก็เอาของที่ เหลือแอบขยักเอาไว้ พอเอาไปเสิร์ฟทัวร์เนี่ยเสิร์ฟไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทัวร์เขาก็บ่นกันเพราะว่ากินยังไม่ทันอิ่มของหมดแล้ว มันหมดเพราะว่ามีการขยักเอาไว้ในครัวกลางค่ะเพื่อที่จะเอามากินกันเองนี่แหละค่ะสันดานของคนในนาดงดอก อีย่ามหาภัยวันก่อนนั่งบ่นอยู่แต่ว่าอุ้ยคนอื่นก็ได้งานกันเราไม่ได้งานเราไม่ได้อยู่ที่นั่นวันพอมาได้งานตั้งแต่มารำเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยแล้วอยู่วาเลนไทน์ก็ได้รำเยอะมากเป็นสิบสิบรอบยิ้มหน้าบานเลยไหมคะอีย่ายิ้มหน้าบานเลยแล้ววันนี้น่า จะบานยิ่งกว่าในรูปที่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมคะเมื่อคืนขึ้นไลฟ์ดิฉันไปช่วยปั่นจนได้เงินไป100 กว่ายูโร <laughs> FC คนพวกเนี้ย เขาเห็นค่าของเงินเยอะ เห็นการเอาชนะการได้เป็นที่รักการได้เข้าใกล้ชิดด้วยการเปย์เงิน เอาเงินฟาดหัว เมื่อคืนมี FC คนหนึ่งอยากจะเอาชนะดิฉัน ก็เปย์สติ๊กเกอร์ให้อีย่าอีย่านี่ นั่งไหว้ตกใจไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนขนาดไอ้นาทีขอสติ๊กเกอร์ให้ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยค่ะได้เป็นแค่เงินบาทงวดนี้ยายติ๊กกี้น่าจะอยู่อาจจะอยู่ในฝรั่งเศสหรืออย่างน้อยต้องอยู่ในยุโรปนี่แหละค่ะเปไป125ยูโร น่าจะประมาณนั้นนะคะได้เยอะมากเลยนะอู้อีย่าดีใจ รีบยกมือไหว้คุณติ๊กกี้อุ้ยขอบคุณมากมึงต้องกราบตีนกูนี่อีย่ามึงต้องกราบตีนกูเพราะถ้ากูไม่ไปยั่วยุอีติ๊กกี้มันคงไม่อวดรวยด้วยการเปย์สติ๊กเกอร์มึงหรอกฝีมือกูทั้งนั้นล้วนๆ นี่ก็ตลกค่ะพวก FC ที่เอาเงินฟาดหัวคนอื่นที่คิดว่า แต่เขาฟาดได้เพราะว่าคนของจำเลยสองผัวเมียเนี่ยเป็นพวกเห็นแก่เงิน ใครโยนเศษเงินเศษอะไรให้เท่าไหร่ก็ตามทีเขาไหว้หัวคู่กันหมดค่ะดีหมดคนที่ให้เงินเขาเป็นคนดีหมด นี่แหละค่ะ สันดานของพวกข้างไข่ข้างแคม จะเห็นว่าตอนนี้ยูทูบเบอร์ในนาดงดอกเนี่ยกำลังหัดพับใบสีกันอยู่เพราะว่าต่อไปเขาจะไม่ไปซื้อใบสีที่อื่นอีกแล้วแล้วก็ไม่จ้างคนในหมู่บ้านทำด้วยนะคนในหมู่บ้านที่มีฝีมือคนเฒ่าคนแก่ที่มีฝีมือเขาไม่จ้างทำหรอกค่ะเอาพวกกันเองเนี่ยแหละมาหัดพับเพราะเป็นแรงงานฟรีซื้อมาชุดแรก100 ชุดแล้วจะได้เก็บพานเอาไว้ เก็บฐานอะไรเสียบใบสีเอาไว้แล้วก็เอามาแกะตัวอย่างว่าเขาพับยังไงเขาทำยังไง เอาพูดง่ายๆก็คือก๊อปค่ะของก๊อปเกรดสวะจริงๆนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าไอ้ที่บอกว่าจัดสร้างทำที่นาตรงนั้นขึ้นมาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ไม่เป็นความจริงค่ะ โกหกตอแหลล้วนๆเลยค่ะสันดานอีเถิก ตอนนี้มาใช้แรงงานยูทูบเบอร์ฟรีๆเขาทำให้ฟรีแล้วยังด่าเขาอีกนะว่าทำไม่สวยทำไม่ดีให้ไปทำใหม่สั่งลือโอ้โห อีดอก อันนี้เป็นไลฟ์ของนายณัฐีใจบุญเมื่อคืนนี้นะคะที่พยายามจะเปรียบเทียบคดีต่างๆกับคดี ของน้องชมพู่คดีที่นายชัยพลและนางสมพรตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กนั่นนะคะว่าคดีนี้ จำเลยสองผัวเมียจะต้องรอดแน่ๆรอด 100% เพราะว่ามีคดีตัวอย่างก็คือมีการจับแพะโดยที่นายณัฐีเนี่ยไม่ได้ศึกษาข้อมูลในคดีว่า คดี ร่วงละเมิดเด็กคนนั้นน่ะ ศาลได้ลงความเห็นว่า ผู้เสียหายให้การเท็จ ผู้เสียหายให้การสับสน คดีนี้เลยยกฟ้อง แต่ในขณะที่คดีของจำเลยสองผัวเมียคนที่ให้การเท็จให้การสับสนเป็นจำเลยสองผัวเมียค่ะ ไม่ใช่ผู้เสียหายดังนั้นคดีของไอ้พวย โอกาสยกฟ้องน้อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทนายที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ดังนั้นคดีของพวกมันจะยกฟ้องอย่างคนอื่นเขาเป็นไปไม่ได้ค่ะ ข่าวนี้ดิฉันหยิบยกขึ้นมาเพื่อจะเตือนภัยให้ป้าออนระวังตัว จะเตือนภัยว่าตอนนี้ยายป้าสานี่รุกคืบมากดึงเอาย่าพาไปเป็นนางรำไปประจบประแจงย่าพาแล้วนะคะก็คือ ได้ย่าพามาเป็นพวก นอกจากนี้ยังเอาขนมนมเนยป้าออนจะชอบพูดถึงลุงใหญ่ที่ไปช่วยสร้างเถียงนาให้แล้วก็ลุงใหญ่เนี่ยมีหลานกำพร้าเลี้ยงหลานกำพร้า2 คน แล้วก็ลุงใหญ่เนี่ยเลี้ยงหลานกำพร้าไว้2 คนป้าออนก็จะชอบพูดว่าเนี่ยมากินข้าวกับหลานกำพร้าทำนู่นทำนี่ให้หลานกำพร้าปรากฏว่ายายสาพอเห็นตรงนี้ปุ๊บ ก็ไปดึงลุงใหญ่มาเป็นพวกด้วยการเอาของแก้บนไปให้เอาขนมเค้กไปให้เด็กๆป้าออนระวังตัวนะคะป้าสากำลังลุกคืบพื้นที่แล้วดึงเอาคนที่อยู่ข้างป้าออนไปจนเกือบหมดแล้วนะคะ ไปจนหมดแล้วนะ ป้าออนต้องระวังตัวสู้เขานะป้าออนสู้ๆ สำหรับข่าวนี้ที่ดิฉันจะให้ดูไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่กับไอตัวสามสลึงที่นั่งอยู่ข้างหน้านั่งหน้าบื้ออยู่ข้างหน้านะคะแต่อยากจะให้ดูการแขวนผ้าข้างหลัง พวกเนี้ย เขาใส่บางทีใส่ทั้งวันแล้วก็ มาถอดแขวนไว้นะคะไม่เอาไปซักไม่เอาไปอะไรหรอกแขวนไว้อย่างนั้นแหละแล้วผึ่งคือผึ่งให้มันแห้ง แล้วพอมีงานใหม่อะไรก็หยิบออกมาใส่กันอีก นี่แหละค่ะ ดิฉันเลยนึกถึงอย่างที่มีการเล่ากันเรื่องไอ้ก้นไปมีกางเกงในตัวเดียวแล้วเวลาไปทำงานตากแดดแล้วเหงื่อออกก็ถอดกางเกงในผึ่งแดด <laughs> ตากขี้เกลือว่างั้นเถอะ นี่ก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะคนพวกนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันคือใส่แล้วทั้งวันทั้งคืนนะเล่นเหงื่อซกอะไรก็ตามทีเอามาแขวนไว้ค่ะไม่ซัก เอามาแขวนไว้ให้มัน แห้งผึ่งให้กลิ่นมันคลายไปบ้างแล้วค่อยหยิบมาใส่ใหม่จะเป็นอย่างนี้ประจำเขาเรียกซักแห้ง เขาเรียกซักแห้งค่ะพวกนี้ซักแห้งกันทั้งบ้านจริงๆ ข่าวนี้เป็นของวันนี้นะคะ ก็มีการไลฟ์ขายของของนางจำเลยที่สองถ้าสังเกตให้ดีเขากำลังจัดโปรกันอยู่นะคะสังเกตให้ดีทุกๆโปรเนี่ยจะมีแถมเหรียญองค์ปู่ <laughs> นั่นแปลว่าขายไม่ออกค่ะไอ้ที่ทำมากี่พันเหรียญก็ไม่รู้ 6,000 รู้สึก 6,000 ชุดมั้งคงขายไม่ออกต้องเอามายัดเยียดขายพร้อมโปรแล้วโปรตอนนี้ก็ลดถูกมากๆแต่ก่อนโปรเขาไม่เคยลดราคานะคือลดจากราคากล่อง มาเป็นราคาปกติแต่ตอนนี้โปรลด เกือบครึ่งครึ่ง คือต้องเร่งระบายสินค้าขายไม่ออก เห็นกันชัดๆค่ะว่าขายไม่ออกถึงต้องมาขอทานหากินต้องมาด่าคนเรียกสติกเกอร์นั่นแหละค่ะ นาดงดอก อันนี้ก็สดๆร้อนๆนะคะหน้าสผอ.โคกศรีสุพรรณ อย่างที่ที่ฉันบอกไปเมื่อเช้าว่าเห็นคลิปของทนายสมเกียรติไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติม ใน กรณีเรื่องการติดไซเรนโดยไม่ขออนุญาตอะไรดีนะคะก็ไปยื่นเพิ่มเติม ปรากฏว่านายค่อยบอกเจ้าแล้วก็ไปทำคอนเทนต์บ้างเหมือนกันตรงนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ย เอาหลักฐานมาเพิ่มเติมให้มีหลักฐาน คลิปเสียงที่ตัวเองคุยกับผู้กำกับที่วานรนิวาสว่าได้มีการพูดคุยตัวเองไม่ได้อ้างเจ้าหน้าที่ไม่ได้ดูหมิ่นเจ้าพนักงานแต่มีการพูดคุยสอบถามจริงเรื่องใบอนุญาต ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า เวลาที่คุณออกคลิปน่ะ ตอนที่คุณพูดในคลิปที่มีเขาเอาไปแจ้งน่ะคุณพูดว่าคุณได้รับอนุญาตแล้ว จากผู้กำกับวานร ผู้กำกับวานรอนุญาตให้คุณใช้อันนั้นคุณพูดอย่างนั้นนะคะแต่งวดนี้คุณเอาไปคุณจะบอกว่า คุณได้มีการ คุยกับผู้กำกับแต่ว่าจะคือได้มีการปรึกษาแล้วแต่จะได้หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นการที่คุณให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่อยู่ดีเพราะคุณบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผู้กำกับวานรอนุญาตคุณมาคุณกำลังเบ่งทับกับเจ้าหน้าที่ว่าที่วานรเขารับรู้แล้วนะเขาอนุญาตกูมา หวังว่าจะให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวไป นั่นก็คือเป็นการให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่ แต่พอถึงเวลามาบอกว่า ผมโทรปรึกษาแต่จะได้ไม่ได้ไม่รู้การจะขอใบอนุญาตอย่างนี้มันไม่ได้โทรขอปากเปล่าค่ะมันจะต้องไปหามันต้องไปยื่นไปเซ็นเอกสารเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าไปขออนุญาตเนี่ยโทรไปขออนุญาตแล้ว ถ้าผู้กำกับอนุญาตปากเปล่าเดี๋ยวลำดับต่อไปถ้าเป็นจริงนะคะถ้าในคลิปมีการโทรผู้กำกับครับผมใช้นี่ได้ไหมเออเอาเลยใช้เลยผู้กำกับคนนี้จะโดนอีกจะโดน157ค่ะเพราะทำนอกเหนือหน้าที่ตัวเองตัวเองไม่มีหน้าที่ที่จะให้อนุญาตปากเปล่าแบบนั้น เดี๋ยว มารอดูกันว่า นายนทีใจบุญเนี่ยจะก่อเรื่องให้คนเดือดร้อนไปถึงไหนกันตอนนี้ผู้กำกับวานรก็เสียวตูดแล้วล่ะค่ะกูจะโดน157ไหมเพราะถ้าในคลิปเสียงที่ไปฟัง มีการว่าผู้กำกับอนุญาตจริง แล้วใช้ไปเลยใช้ไปโลดอย่างเงี้ยผู้กำกับคนนี้ก็จะโดน157ตามมาอีก ต่อไปคนที่วานรคงไม่กล้าไปร่วมมืออะไรด้วยแล้วเพราะว่าพอคนพวกนี้ไปติดต่ออะไรและทำให้เดือดร้อน จะทำให้เดือดร้อนค่ะ การออกมานั่งโชว์ว่าผมมีเสียงผู้กำกับนะผมโทรคุยนะ นั่นยิ่งทำให้ผู้กำกับเดือดร้อนมากต่อไปทุกคนจะเห็นคุณเป็นหมาหัวเน่าไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่ามีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่กลิ่นเหม็นเช้าโชว์ จากนั้นสิ่งที่เขาโชว์อยู่ในมือเขาบอกว่าเนี่ยผมเสียค่าปรับแล้วเอาไหนบอกว่าผู้กำกับอนุญาตมึงแล้วไงมึงขอมาถูกต้องแล้วมึงเสียค่าปรับทำไมพอตอนนี้จะมายอมรับว่าไซเรนเนี่ยมันผิดกฎหมายจริงเสียค่าปรับ คุณเสียค่าปรับแล้วยังอีกกระทงที่คุณจะต้องโดนก็คือวันรุ่งขึ้นคุณเอามาใช้อีกทั้งที่คุณรู้ว่ามันผิดและไม่ใบอนุญาตอันนี้น่าโดนอีกกระทงจริงๆค่ะ นี่อีกเหมือนกันที่สอให้เห็นสันดาน ของคนในนาดงดอกสันดานของพวกข้างไข่ข้างแคมของพวกที่เชียร์จำเลยสองผัวเมีย มีแต่คนเลวๆอย่างนี้ทั้งนั้นพยายามทำผิดกฎหมายพยายามโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลให้ตัวเองดูดีหาว่าถูกกลั่นแกล้ง ก็มึงทำผิดกฎหมายมึงก็ต้องยอมรับสิทีนี้มาแมนๆผมเสียค่าปรับแล้วแต่ก่อนเห็นบอกว่าไม่โดนอะไรไม่โดนอะไรไม่โดนพ่องตายไม่ได้ไอเวรให้แม่งตายไม่ได้หรอกแม่มึงตายไปแล้ว ตอนนี้ FC ไม่ได้เลี้ยงดูปูเสือเฉพาะครัวกลางในนาดงดอกนะคะ คนที่นั่นอยู่ได้ด้วยทานจาก FC จริงๆซื้อให้แม้กระทั่งเนื้อหมู ผัก ไก่อะไรพวกนี้ทุกอย่าง ต้อง FC สั่งซื้อให้ไม่งั้น อีเจ้านางเจ้านาอะไรเนี่ยไม่เคยควักจ่ายค่ะ ในครัวเขามีอะไรกินตัวเองก็ไปนั่งผสมปั้นจิ้มกินไป บางทีเขาไม่มีอะไรกินกันหนักๆพวกแม่ครัวต้องควักจ่ายกันเอง ก็ยังดีว่ามี FC ให้ทานมาก็เป็นขอทานกันทั้งนาแหละค่ะแต่ตอนนี้ลามไปถึงวังเยี่ยมแล้วค่ะ เริ่มมีการแบ่งหมูจากนา ให้เอามาให้กินที่วังเยี่ยมต่อไปบ้านวังเยี่ยมก็จะต้องไม่ต้องไปซื้อกับข้าวอีกแล้วไปนาทุกวันก็แบ่งของมาทุกวัน ขอทานกันทั้งโคตรเลยจริงๆวิภาเนี่ยขอทานกันทั้งโคตรจริงๆค่ะ เรามาปิดข่าวสุดท้ายกันที่จำเลยที่สอง จำเลยที่สองนั่งไลฟ์อยู่ดีๆก็ ยักหงายผิงลงไปค่ะในท่าที่เห็นเนี่ยแหละ เปล่าค่ะเปล่าเปล่าอย่าคิดว่าผัวรำคาญและโดดถีบมันนะคะ <laughs> ยังค่ะยัง แต่คงจะดีกว่าถ้ายักหงายหลังอย่างนี้เพราะว่าผัวโดดถีบนี่คงจะฮาหนักกว่านี้ เห็นว่าดีใจที่ถูกหวยกันงวดนี้เห็นว่าในนาดงดอกถูกหวยกันเยอะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวได้ลือกันอีกได้ลือกันอีกค่ะต้องมีการลำแก้บนกันอีกว่า ปู่ให้โชค ปู่ให้โชคถูกกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่องแอนแฟมิลี่เห็นว่าได้โชคเยอะมากก็คงจะมีการ อีเจ้านางก็รีบบอกเลยว่าขอนมจีนน้ำยาป่านะอยากกินตีนอยากกินตีน เอ๊ะไม่แน่นะท่านี้อาจจะเป็นซ้อมหงายหลังเวลาโดนตีนผัวก็ได้รู้แล้ว คือผัวโดดถีบมาเนี่ยเราถ้าเรารีบหงายหลังไปก่อนผัวก็จะโดดพลาดไง <laughs> เป็นท่าซ้อมหลบตีนผัว <laughs> เอ๊ะแต่ดูรอยตูดเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใส่กางเกงในเพราะอย่างนี้หรือเปล่าหมอยเลยไปร่วงบนภูเขา <laughs> เอาละค่ะดิฉันจบข่าวสั้นๆหยิกเจ็บ แปบปราบกันเล็กๆน้อยๆอย่าถือสากันค่ะถือว่าเป็นเรื่องขำๆอำกันฮาๆก็แล้วกันบางคนไม่ฮาก็ช่างหัวมึง <laughs> แต่กูอ่ะกูฮา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันในข่าวเก็บตกงวดหน้านะคะสวัสดีค่ะ